เดียวเลยนะ โชว์การกินเก่งสิครับกินเก่ง อ๋อ
อืมอืมอืมเย็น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 อืม
โอเค จ๋า
อืมอืมอืมแป๊บนึงลูก
<laughs> อ๋อนิดเดียวเลยนะครับผมอ๋อ
อืมน่ะ
โอเคโอเคโอเคตรงนี้ก็ที่ปากก็เหมือนเป็นผื่นหน่อยนะครับ
ใช่ค่ะเขา เล่นน้ำลาย
น้ำลายน้ำลายพวกนี้ โอเคครับโอเคอ่ะให้เขาหยอดกินก่อนนะครับผม
เขาเล่นน้ำลายค่ะช่วงนี้
อืมไม่ชินไม่ชินไม่เหมือนนมเหรอครับโอเคนี่นะ
จะหมดแล้วจะหมดแล้วเร็วๆ อืม
โอเค
อืม
แต่ก็กิน <laughs> เหมือนจะต่อต้านแต่ก็กิน
อืม เออ อืมอ่ะกินสิลูกกินเร็ว
โอเค ครับ
เออเก่งมาก
จึ๊บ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 โอเคโอเคโอ้อ๋อโอเคครับ
อืมอืม อืมอืมอืม
เดี๋ยวช่วยจับน้องฉีดวัคซีนนะครับผม โอเคอ่า
ใครกินเท่หนูเนี่ย
ตัวแน่นนะ ขาใหญ่ โอเค
เท่จังเลย
ให้จับมือช่วงนี้นะครับเดี๋ยวมือมาพักด้วยนะขอเป็น ครับผม ระวังเยอะ เสร็จแล้วนะเสร็จแล้วครับ
ลูก
<laughs>